สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัยลงทุนหุ้นอเมริกาเหมือนเดิมนะครับผมก็เอาข่าวสารนะครับ มาอัปเดตให้นะครับนักลงทุนมือใหม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับ Visa หรือ Mastercard นะครับวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกนะครับขึ้นเทคโนโลยีใหม่นะฮะที่สะเทือนวงการการเงินทั่วโลกนั่นเองนะครับเพราะว่าหุ้นของบริษัทชำระเงินยักษ์ใหญ่ด้าน Visa นะครับและก็ Mastercard นะฮะร่วงลงแรงหลังจากมีรายงานที่พูดถึงนะครับ Stablecoin นะครับหรือเหรียญตราดิจิทัลแบบมี เสถียรภาพนะครับซึ่งอาจมานะครับอาจจะมาแทนนะฮะที่ อาจจะมาแทนที่บัตรเครดิตแบบดั้งเดิมในอนาคตก็ได้นะครับก็ ข่าวนี้ครับไม่ได้พูดถึงแค่เทคโนโลยีนะฮะแต่มันกำลังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงรากฐานของระบบการเงินโลกยุคใหม่นั่นเองนะครับผม ก็มาครับอัปเดตให้ฟังว่าทำไมถึงร่วงนะฮะ Visa และ Mastercard นะครับก็ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ราคาหุ้นของ Mastercard หรือว่า Visa นะครับ Mastercard และ Visa นะครับ เกิดการปรับตัวลงอย่างรุนแรงนะครับ Mastercard ครับร่วงลง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Visa ร่วงลงนะครับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสาเหตุไม่ได้มาจากผลประกอบการที่แย่นะครับแต่มาจากรายงานฉบับหนึ่งครับที่เปิดเผยว่า บริษัทค้าปลีกขนาดใหญ่อย่าง Amazon นะครับแล้วก็ Walmart กำลังทดสอบระบบการชำระเงินแบบใหม่นะครับที่ใช้ Stablecoin นะครับ แทนบัตรเครดิตนั่นเองนะครับผม ก็ Stablecoin ครับคืออะไรครับรูปแบบของเงินดิจิทัลนะครับที่มีการตรึงมูลค่านะครับไว้กับสกุลเงินจริงเช่นดอลลาร์สหรัฐนะครับจุดเด่นก็คือมีมูลค่าคงที่นะครับ ไม่ผันผวนเหมือนเหรียญดิจิทัลทั่วไปนะครับ โอนเงินได้ทันทีไม่มีวันหยุดนะครับค่าธรรมเนียมก็ถูกกว่านะครับผมไม่ต้องผ่านตัวกลางเช่นธนาคารหรือบัตรเครดิตของ Visa และก็ Mastercard นั่นเองนะครับผมก็ลองลองนึกภาพตามนะครับพี่ๆก็ หากคุณนะครับซื้อของใน Walmart นะครับแล้วชำระ ด้วยเหรียญดิจิทัลหรือว่า Stablecoin เนี่ย Walmart จะไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับบัตรเครดิตอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็มาดูคำถามหลักๆเลยนะครับทำไมหุ้นถึงร่วงนะครับ เมื่อบริษัทค้าปลีกระดับโลกกำลังหันไปใช้ระบบการชำระการเงินเนี่ยชำระเงินแบบใหม่นะครับนั่นหมายความว่า บริษัทบัตรเครดิตจะสูญเสียรายได้จากค่าธรรมเนียมจำนวนมหาศาลเลยนะครับ รูปแบบธุรกิจที่เคยมั่นคงนะครับอาจจะไม่สามารถแข่งขันได้อีกต่อไป เทคโนโลยีใหม่กำลังเข้าจะมาแทนที่นะครับนักลงทุนจึงตอบสนองทันทีโดย ด้วยการขยายหุ้นนะครับด้วยการเทขายหุ้นในกลุ่มนี้กลุ่มการเงินอย่างหนักนั่นเองนะครับผมก็กลุ่มอื่นนะครับ กลุ่มหุ้นอื่นๆนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับก็ แน่นอนครับไม่ใช่แค่บริษัท บัตรเครดิตเท่านั้นนะฮะที่ได้รับผลกระทบ บริษัทอื่นอย่าง ที่อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีการเงินครับก็ถูกเทขายเช่นเดียวกันครับเช่น PayPal นะครับ เช่น PaySafe นะครับ Shift Pro นะครับพวก Box นะฮะก็ลดลงไปตามลำดับนั่นเองนะครับ ก็มาวิเคราะห์ผลกระทบระยะยาวกันบ้างครับหนึ่งครับ ระบบการเงินแบบดั้งเดิมจะถูกท้าทายนะครับเทคโนโลยีการเงินแบบใหม่เปิดทางให้ ผู้บริโภคและร้านค้าเชื่อมต่อกันโดยตรงเลยนะครับ โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางคนกลางเช่นธนาคารหรือบัตรเครดิตนั่นเองนะฮะ หากกระบวนการนี้ถูกใช้อย่าง แพร่หลายนะครับบริษัทแบบดั้งเดิมอาจจะถูกลดบทบาทอย่างรวดเร็วนะครับ สองครับบริษัทต้องเร่งปรับตัวนะฮะ Visa หรือ Mastercard ครับอาจจะต้องหันมาพัฒนากระเป๋าเงินดิจิทัลหรือระบบโอนเงินผ่านเครือข่าย Solution หรือว่าบล็อกเชนนะฮะของตนเองเพื่อรักษาตลาดเดิมไว้นั่นเองนะครับสามครับ ความเปลี่ยนแปลงด้านกฎหมายนะฮะรัฐบาลและสหรัฐนะครับและ ธนาคารเออขอขอไป ธนาคารกลางทั่วโลกนะครับต้องรีบออกนโยบายเพื่อควบคุมและดูแลเหรียญดิจิทัลหรือว่า Stablecoin นี้นะฮะเพื่อป้องกันผลกระทบต่อระบบการเงินในประเทศนั่นเองนะครับ นักลงทุนมือใหม่นะครับควรติดตามอะไรบ้างนะฮะก็หนึ่งเลยครับท่าทีของบริษัทรายใหญ่ หาก Amazon แล้วก็ Walmart ครับเริ่มใช้งานจริงระบบการเงินทั้งโลกจะเปลี่ยนใน เวลาอันใกล้นี้นั่นเองนะครับสองครับนักลงทุนมือใหม่ควรปรับนะครับ แผนปรับตัวของ Visa และ Mastercard ครับ ติดตามข่าวสารนะครับข้อมูลการลงทุนด้านเทคโนโลยีหรือความร่วมมือเกี่ยวกับบริษัทเงินดิจิทัลนั่นเองนะครับ สามครับ การเคลื่อนไหวของหน่วยงานกำกับดูแลครับหากมีการประกาศให้ใช้เหรียญ Stablecoin ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับความมั่นใจของตลาดจะเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ สี่ครับการลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องครับ นักลงทุนอาจเริ่มสนใจบริษัทที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยีด้านนี้ครับรวมถึงผู้ให้บริการกระเป๋าเงินดิจิทัลนะครับและก็บริษัทเชื่อมต่อธุรกรรมระหว่างการค้าลูกค้านะครับแล้วก็ร้านค้านั่นเองนะครับผม ก็ โอเคนี่คือเอาเอาข่าวสารนะครับว่า Visa Mastercard ทำไมถึงร่วงหนักขนาดนี้นะฮะ เอ่อ เอ่อเพื่อนๆครับเอ่อการ เคลื่อนการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีการเงินครับไม่ได้มาเล่นครับเหรียญดิจิทัลนะครับ ระบบการเงินแบบไร้คนกลางนะฮะและการที่บริษัทค้าปลีกยักษ์ใหญ่หันมานะครับ หันหลังนะครับให้กับบัตรเครดิตนะครับทั้งหมดนี้คือสัญญาสัญญาชัดเจนว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคการยุคใหม่ของการเงินนั่นเองนะครับผมก็ ไปดูแนวรับจังหวะราคาของ Mastercard นะครับกับ Visa กันบ้างนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ แท่งเดียวรู้เรื่องครับ แล้วก็ลงมานะครับ ในทางเทคนิคนะครับ ลงมานะฮะ ชน trend line ตรงนี้นะครับ ชน trend line ตรงนี้เป๊ะนะครับ ชน trend line ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเป๊ะมาก แต่ว่าโดยประมาณก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ชน trend line ตรงนี้ครับ เส้นปะสีขาวของผมนะครับ มีการดีดกลับขึ้นไปครับ ลงมาเจาะที่ อ่า สี่สามหก ครับ ดีดปะดีดกลับขึ้นไปที่ สี่ห้า เอ่อ สามห้าห้า นะครับ สามสี่หก สามสี่แปด แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปปิดที่ สามห้าสอง ครับสำหรับ Visa Mastercard ครับ ก็ยังแข็งแกร่งนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า เขาจะปรับตัวอย่างไรนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะฮะ ก็ ใครที่รอนะครับ Visa ก็อยากจะรอที่ สามสามศูนย์ สามสองเก้า โดยประมาณครับ ผมจะรอที่ตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นเทรนหลักเขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าได้นะครับ เทรนหลักตรงนี้นะฮะ เส้นปะตรงนี้สีขาวตรงนี้ที่ผมทำไว้นี่คือเทรนหลักของเขาที่เขาจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปก็โดนขึ้นไปก็เทลงมาครับ ขึ้นไปชนแล้วก็เทลงมา นี่คือเทรนหลักของเขานั่นเองครับสำหรับ Visa นะครับ ก็แนวรับ Visa ครับ แนวรับเดิมนะครับ ถ้าใครที่เข้าทันก็ สี่สามเจ็ด นะครับ เอ้ย สามสี่เจ็ด ขอไปด้วย สามสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็เราที่ สามสามศูนย์ นะครับสำหรับ Visa นะครับผม แนวรับ Mastercard กันบ้างนะครับ อ่า Mastercard ผมไม่ได้สนใจเลยนะครับ ผมไม่ได้มี watch list นะครับ ก็ ไม่มี watch list นะครับ ก็เพราะว่าเราถือ Visa ไปแล้วนะครับ เลือก อ่า ขออนุญาตตีเทรนหลักนะครับ ก็เราจะมองภาพได้ง่ายนะครับ เมื่อเราตีเส้นเทรนหลักหรือเส้นแนวโน้มนะครับ เราจะมองภาพได้ง่ายชัดเจนมากขึ้นนะครับ ดู time frame week นะครับ ก็โอเคชัดเจนนะครับ ลงมาแตะและมีการดีดขึ้นไปตลอด อ่า เหมือนเดิมครับ เหมือน Visa เลยครับ ก็ขึ้นไปนะครับ ไต่ระดับเส้นเสียงบน แล้วก็มีการเทขายลงมานะฮะ ก็รอได้ครับสำหรับ Mastercard ใครที่สนใจนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Mastercard นะครับ สองไม้นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสามห้า นะครับ ห้าสามห้า แล้วก็รอที่ ห้าร้อย อีกหนึ่งไม้ครับสำหรับ Mastercard ใครที่สนใจ Mastercard นะครับ โอเค นี่คือ Mastercard ของเรานะครับ ขอตี Fibo แป๊บนึงนะครับ เพื่อความ make sure นะครับ อ่า เป๊ะครับ ปริมาณนี้ อ่า บริวาร อ่า บริเวณนี้นั่นเองนะสำหรับ Mastercard นะครับ สองแนวรับนะครับ ก็ นักลงทุนมือใหม่อย่างเราครับ ไม่จำเป็นต้องกระโดดเข้านะครับ ไปลงทุนกับเทคโนโลยีทุกอย่างนะครับ แต่ต้องเอ่อ ตื่นรู้แล้วก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิดนะครับ ติดตามข่าวสารกับช่องนี้นะฮะ หรือว่าติดตามข่าวสารกับ พี่ๆติดตามนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าโอกาสไม่ได้อยู่ที่ ความรู้เยอะกว่าใครครับ แต่อยู่ที่ใครเห็นภาพใหญ่ก่อนกันต่างหากนั่นเองนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากนะครับ ข่าวสารนะครับเล็กน้อยๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดหาข่าวสารคลิปใหม่ๆที่อาจจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่นะครับ จะได้เข้าใจ เรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ผมก็ ชวนคิดกันหน่อยแล้วกันครับ ว่านักลงทุนมือใหม่ครับ คิดว่า Stablecoin ครับจะมาแทนบัตรเครดิตได้จริงหรือไม่นะฮะ ก็คอมเมนต์ไว้ ด้านล่างได้เลยครับ เรารอฟังความคิดเห็นจากทุกคนอยู่นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ใครก็บอกว่ามันเสี่ยงจะลองทำไปทำไมบอกว่าระวังจะล้มจนหมดใจพ่อแม่เตือนว่าให้ระวังอาจต้องล้มทั้งยืน แต่ฉันมองเห็นทางที่เลือกมันไม่ใช่แค่ฝืน ยอมเสียอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้บางอย่างกลับมาหยุดเที่ยวหยุดเล่นกับเงินเอาไว้ค่อยๆเดินก้าวไปอาจไม่มีใครเข้าใจวันนี้ไม่เป็นไรเพราะชีวิตต้องเสี่ยงหากจะเปลี่ยนให้ดีกว่านี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกลงทุนกับชีวิตที่ไม่ต้องรอใครช่วยดูแลแก่ไปก็ยังยืนไว้ไม่เป็นภาระใครต่อใคร ให้ดอกเบี้ยทุกวันค่อยๆงอกงามมีชีวิตที่หวังมีวันที่แสนสดใส ทุกความเสี่ยงคือรางวัล ให้ฉันกล้าลงทุน เรื่องเราห่างหายไปแต่เราไม่เสียใจเพราะฉันใช้เวลาติดตามทุกข่าวสารไปค่ำคืนที่โดดเดี่ยววันนี้สักวันมันต้องคุ้มค่าเพราะไม่ต้องขอเงินใครในวันที่ฉันแก่ไปเริ่มเร็วยิ่งมีโอกาสดีปลูกต้นไม้การลงทุนให้โตขึ้นทุกปีให้ดอกผลทบต้นให้ฉันมีเสรีไม่เป็นภาระใครในวันที่ฉันแก่ลง นี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกลงทุนเพื่อชีวิตที่ไม่ต้องรอใครช่วยดูแลแก่ไปก็ยังยืนไว้ไม่เป็นภาระใครต่อใคร ให้ดอกเบี้ยทุกวันค่อยๆงอกงามมีชีวิตที่หวังมีวันที่แสนสดใส ทุกความเสี่ยงคือรางวัล ให้ฉันกล้าลงทุน นี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกชีวิตเลือกได้ขอแค่เธอเชื่อมั่นโลกจะโลดเล่นเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ให้การลงทุนเป็นความหวังไม่ใช่แค่ความฝัน Apple and Amazon dreams we chase. Microsoft and Tesla setting the pace. Alphabet, Meta, we aim for high. Netflix, A M D, let's touch the sky. อาจเหนื่อยน้อยอาจล้มแต่ไม่กลัว สู้สุดหัวใจจนวันนั้นต้องมาถึง ทุกบาททุกสตางค์ที่ลงไป ฉันเชื่อว่ามันต้องมีความหมาย วันข้างหน้าที่ฉันเคยฝันไว้ คืออิสรภาพที่ฉันเลือกเอง Starbucks and Coca-Cola feeling alright. Adobe and Pfizer, future looks bright. Visa, Mastercard paving the way. J P Morgan, steady growth every day. นี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกชีวิตเลือกได้ขอแค่กล้าเดินไปจะกี่ล้มกี่ครั้งจะลุกขึ้นมาเพื่อการลงทุนคือชีวิตที่ฉันเลือกเองถึงใครว่าเสียไปเท่าไรฉันก็จะเดินต่อไปเพื่อชีวิตที่ดีกว่านี้ นี่คือทางรอดของฉันเอง